สวัสดีค่ะ มากินข้าวผัดพริกกันค่ะ ข้าวมีผัดพริกนะคะ ผัดพริกผักบุ้ง ใหญ่ๆอ่ะ
เรื่องเลยกูแล้ว
แล้วเราก็คลุกแบบนี้นะคะคลุกไป คลุกนะคะนี่แหละค่ะจานใหญ่ด้วยนะคะจะหมดอันนี้อาจหมดแน่นะเมื่อวานไม่ค่อยหมด คลุกแบบนี้นะคะ คลุกให้ได้ที่นะคะผัดพริกเนี่ย แล้วจะอร่อยมาก อร่อย ก็เป็นคลิปไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้เรากินอะไรเราก็มาแนะนำนะคะ วันนี้เราก็กิน ข้าวราดผัดพริกนะคะ1จานนะคะกับหมูผัดพริกหมู ผัดพริกหมูค่ะ นี้ข้าวน้อย ข้าวน้อย อร่อยไม่ต้องบอก ปลาแบบนี้ ใหญ่ นี่เป็นหมู เป็นหูหมูบ้างนะคะที่เขาเป็นเนื้อหมูมากนะคะ เจ้านี้ก็ขายไม่แพงนะคะ อันนี้เราซื้อนะ ถุงหนึ่ง15 บาทนะคะ ถุงหนึ่ง15 บาทเยอะนะ เนื้อหมูทั้งนั้น เผ็ดนิดหน่อย จะมีเสียงพัดลมดังหน่อยนะคะอยู่ข้างนอกนะคะ
เว้ย เราลงมา
หมาดุ
อยู่ตรงนั้นแหละ
หมาแล้วก็ดื้อ ชอบทะเลาะกันแล้วก็ร้องฮือฮือฮือ
เข้าบ้านตรงนี้เลย เข้าบ้านเลย
ไม่ดุไม่เงียบ
เรื่องบ้านไปอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้นแหละ นอนลง
ต้องเรียกเขาเข้าบ้าน
เข้าบ้านเลยสแควร์
ใกล้หมดใกล้หมด อร่อย เหยาะน้ำปลานิดหน่อย ก็อร่อยแล้ว คลุกไปคลุกไปแบบนี้ค่ะ ชอบกินข้าวแล้วเอามาคลุกกันแบบนี้ค่ะ คลุกให้มันแดงๆนะ แดงๆแล้วก็อร่อยใช่ไหม ใช่ แดงๆแล้วก็อร่อยค่ะแล้วก็เผ็ดด้วย
เออใช่
เผ็ด เผ็ดมาก คลุกแบบนี้เลยจานใหญ่แต่ข้าวไม่เท่าไหร่นะคะ จานใหญ่ข้าวไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่แล้วจ้า อร่อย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  นี่แหละค่ะ เผ็ดลงตัวนะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า